อือหือจัดไปดินอนๆโอ้โหสวยงามว่ะ โอ้โหพันกว่า เฮ้ยเวอร์สองพันแปดร้อยเก้าสิบสามบาทเออทุนหนึ่งร้อยบาทโอ้โหเกมนี้แม่งแตกเกือบหมื่นนะเฮ้ย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่า Ways of the Qilin นั่นเองนะคะมาเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
Okay.
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาดูตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วทุนหนึ่งร้อยบาทนะคะก็มาดูกันว่าจะเป็นไงนะคะก่อนอื่นเลยมาดูตารางตาจ่ายนะจ๊ะอ่านี่ค่ะ scatter สำหรับตัว วาย เทมของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะจ๊ะประมาณนี้ วาย กำลังมา วาย สามารถแทงได้ทุกตัวอยู่แล้วท่านผู้ชมนะฟีเจอร์การหมุนฟรี scatter มาสี่ตัวนะคะเราก็จะได้แบบนี้เลยนะก็มาดูกันนะคะว่าจะคูณเท่าไหร่นะคะ free spin เท่าไหร่นะคะตามนี้เลยเนาะนะคะการซื้อฟีเจอร์สามารถซื้อได้ทุก bet ทุกสตางค์เลยนะคะอ่ะรายเดิมพันที่ถูกต้องนะคะรายเดิมพันที่ผิดโอเคประมาณนี้ลองเข้ามาดูกันได้นะคะว่าผิดถูกยังไงเนาะท่านผู้ชมอ่าโอเคก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาทุนหนึ่งร้อยบาทเรามาเล่น bet เท่าไหร่ดีนะท่านผู้ชมมี bet สิบบาทหรือเปล่าเอ้ามีนี่ป่ะ bet สิบบาทไปดูกันนะคะอืมได้สิบตานะท่านผู้ชมฮึบยังไงฮึบสวยงามไปดิฮึบโอ้โหจัดไปวัยรุ่นฮึบโอ้โห my god สิบโอ้โหแน่นอนนะท่านผู้ชมเฮ้ยโคตรเวอร์โอ้โหน่าเสียดายนะคะวายมาแต่ทำอะไรไม่ได้นะท่านผู้ชมโอ้โหสี่ร้อยสิบหกบาทเออโคตรเอาเลยทุนหนึ่งร้อยบาทอันเนี้ยเฮ้ยอือหือโอ้โหแน่นอนว่ะอือหือจัดไปดิสวยงามโอ้โหไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมนะคะก็ยังได้กำไรอยู่เลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เอออึ๊บสวยจัดไปเออเคด้วยแถวหน้าอือหือก็มาดิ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 โอ้โหน่าเสียดายว่ะเคด้วยอยู่ไหนอือหือจัดไปวายมาโอ้โห my god โอ้โหย โอ้โห ก็มาดิ scatter ไหลไปดิ โอ้โห ไม่ไหลนะคะ สามร้อยหกสิบเจ็ดบาท รางวัล mega นะท่านผู้ชม เออ เอาไงดีนะคะ ได้กำไรอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบสี่บาทแล้วนะคะ มาเพิ่ม bet เลย โอ้โห สามสิบเลยเหรอ อ่ะ วัดดวงกันไปเลยท่านผู้ชมนะคะ อืม สำหรับใครนะที่อยากลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ทางเรายินดีบริการนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามปรึกษากันได้เลยนะท่านผู้ชม ฮึบ เฮ้ย ขาด scatter ตัวหนึ่ง ยังไง J J แถวสอง J แถวสอง โอ้โห สวยงาม scatter มาแล้ว บ้าบอ เฮ้ย เวอร์ ท่านผู้ชม เอาวายมาอีก ฮึบฮึบ โอ้โห น่าเสียดายนะคะ scatter มาห้าตัวแล้วนะท่านผู้ชม วายก็เสียดายนะ เออ โอ้โห ได้คูณแค่เดียว เฮ้ย โอ้โห สิบสอง free spin คูณสองท่านผู้ชม ไป ไปดูกันนะ โอเคเนาะ สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ฮึชึบ อื้อหือ จัดไปดิ อือหือ น่าเสียดายนะ จบไปที่ร้อยแปดสิบ จัดไปสิบฟรีเกม ฮึบ ว้าวไปแล้ว ฮึบ สวย บวก free spin มาอีกอีกจังหวะเนี้ย โอ้โห เฮ้ย บวกมาสองอันเลยท่านผู้ชม อ้าว จัดไปดีแบบเนี้ย ฮึบ บวกอีกแล้วสอง free spin ท่านผู้ชม โอ้ย มาได้เวอร์มากเลยนะ เฮ้ย จัดไปดี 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 เอาดี เออ สองพันกว่า เฮ้ย เวอร์ บ้าบอ รางวัลก้อนโต สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เฮ้ย โคตรเวอร์เลย bet สามสิบท่านผู้ชม เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย อือหือ กิเลนเอาเรื่องอ่ะท่านผู้ชม เนื่องจากไม่ได้เล่นนานนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ อือหือ จัดไปเก้าร้อยกว่า สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เออ ฟรีเกมนี้นะคะ ก็จะพอแล้วนะท่านผู้ชมถือว่าได้กำไรแล้วเนาะนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท เออ ถ้าจบฟรีเกมนี้นะคะ ควรเลิกนะท่านผู้ชมนะคะ ไม่โลภมากนะคะ เดี๋ยวรับมันจะหายเนาะนะคะ ไม่ฝืนเล่นต่อนะ สำหรับใครที่ได้แล้วนะคะ จำคำนี้ไว้เลยนะคะ ห้ามฝืนเล่นต่อเลยนะ เล่นไปเล่นมา หมดท่านผู้ชม อืม เชื่อเรานะ เออ จัดไปดิ โอ้โห เงียบกิ๊บ อืม เงียบกิ๊บ อืม เงียบกิ๊บ เฮ้ย เหลือสาม free spin ชึบ สวยวายช่วยได้ จัดไป ฮึบ อือหือ จัดไปดินอนนอน โอ้โห สวยงามว่ะ โอ้โห พันกว่า เฮ้ย เวอร์ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท ท เออทุนหนึ่งร้อยบาทโอ้โหฟรีเกมนี้แม่งแตกเกือบหมื่นนะเฮ้ย โอ้โห ลงทุนย่อมมีความเสี่ยงจริงนะท่านผู้ชมจำคำนี้ไว้เลยนะคะสำหรับใครที่กล้าลงทุนก็ เออกล้าได้กล้าเสียก็ได้นะท่านผู้ชมจัดไปดี ยังไงไหลไหม ฮึบโอ้โหเรียบร้อยนะคะ จบอยู่ที่เท่าไหร่ แปดพันห้าร้อยสิบแปด บาทเวอร์โอ้โหได้กำไรแล้วนะคะฟรีเกมเดียวนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเกือบหมื่นท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดอะไรเราต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า